สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงานรักจากจักรวาลประจำสัปดาห์นี้กับหมอแพรพรายนะคะสำหรับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้หมอขอเชิญทุกท่านตั้งจิตให้สงบสูดลมหายใจลึกๆและเปิดใจรับสัญญาณแห่งความรักจากจักรวาลไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดคนมีแฟนหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนวันนี้เราจะมาไขรหัสความรู้สึกและแนวทางใหม่ๆเพื่อเติมเต็มหัวใจของคุณค่ะ สำหรับคนโสดในสัปดาห์นี้พลังงานใหม่ๆกำลังเคลื่อนเข้ามาในชีวิตคุณค่ะจักรวาลส่งสัญญาณให้คุณเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆทั้งในเรื่องของความรักและการค้นหาตัวเองช่วงนี้อาจมีคนใหม่เข้ามาทำให้หัวใจคุณเต้นแรงอีกครั้งหรือคุณอาจพบแรงบันดาลใจในการรักตัวเองมากขึ้นอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นใหม่เพราะความหวังและความสุขกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าขอเพียงคุณกล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยเดิมๆแล้วคุณจะได้พบกับความรักที่สมดุลและเติมเต็มค่ะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการพูดคุยและเปิดใจต่อกันหากมีปัญหาหรือความขัดแย้งที่ค้างคาให้ใช้โอกาสนี้ในการปรับความเข้าใจและสร้างความแน่นแฟ้นให้กับความสัมพันธ์จักรวาลส่งเสริมให้คุณทั้งสองเรียนรู้ที่จะให้อภัยและยอมรับซึ่งกันและกันความรักของคุณจะมั่นคงขึ้นถ้าคุณเลือกที่จะฟังด้วยหัวใจและสนับสนุนกันในทุกสถานการณ์คำแนะนำคืออย่าเก็บความรู้สึกไว้คนเดียวลองแบ่งปันสิ่งที่อยู่ในใจอย่างจริงใจแล้วความสัมพันธ์จะเติบโตอย่างมั่นคงค่ะ สำหรับผู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนหรือความลับสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาของความลังเลและความหวั่นไหวคุณอาจรู้สึกสับสนหรือไม่มั่นใจในทิศทางของความสัมพันธ์หมออยากให้คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองทบทวนความรู้สึกและถามใจตัวเองว่าคุณต้องการอะไรจริงๆจักรวาลแนะนำให้อดทนและไม่เร่งรีบในการตัดสินใจหากถึงเวลาต้องเลือกอย่าลืมเลือกรักตัวเองก่อนเสมอเพราะเมื่อคุณชัดเจนกับตัวเองแล้วคำตอบที่ใช่จะเผยตัวออกมาเองค่ะ สีเสริมพลังรักประจำสัปดาห์นี้คือชมพู และเขียวพาสเทลนะคะสีชมพูจะช่วยเติมเต็มความอบอุ่นและความอ่อนโยนให้กับความรักส่วนสีเขียวพาสเทลจะช่วยให้หัวใจของคุณสงบและเยียวยาตัวเองได้ดีขึ้นค่ะเสียงกระซิบจากจักรวาลสำหรับหัวใจของคุณในสัปดาห์นี้คือจงเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองเพราะจักรวาลพร้อมจะส่งสิ่งดีๆมาให้คุณเสมอหมอแพรพรายขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนจงรักตัวเองในแบบที่จักรวาลรักคุณแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ